สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆสวัสดีทุกๆคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากับลูกสาวค่ะมากินขนมจีนกันค่ะวันนี้ แกงไตปลาค่ะ แกงไตปลาใส่ไก่ใส่ผักใส่ฟักทองหน่อไม้ ฟักนอกค่ะ กะลุยค่ะ ลูกเกลือทั่วผู้ อ่ากระเจี๊ยบหัวบอกเดี๋ยวต่อเบาลูกทั่ว กินเลยค่ะ ไม่แรงมากนะเดี๋ยวพี่พี่ยาวเรา เพื่อว่าไอ้นี่ออกเดี๋ยวน้องได้ตังค์ทำได้
ได้ได้
อ่า
ได้นะ
โอเคค่ะกินเลยค่ะ กินเลยกินเลย กินเลยค่ะกินเลย มีหนังไข่ทอดด้วยหนังไข่ทอดอย่างกันค่ะ กินเลยค่ะ
อืมตอนผมเลยกินนั่ง กินได้กิน
อ๋อสดน้ำก่อนค่ะ แรกมันก็งากินยากันนะทั่วผู้ แรกจะได้หนูไม่ได้กินนั่น เอากินโลกักทองหน่อไม่กิน
กินมาแล้วเนี่ย
ลูกเกลือเปื่อยไปแล้ว อืม ชุดขึ้นหัวเดี๋ยวอืม อืม นั่งไก่ปั่นปี
กัดปันบอล เดียวนั่งไกล
ไม่ใช่เปล่าว่าอาจารย์
แล้วก็ตอนเช้ากันน่าอร่อยนะ
อืม หยิบเอาหน้าพักหน่อยมั้ย
อืมอืม วันเนี้ย
เกือบหลัดแล้วลูกเกือบหลัดแล้ว ไม่แป๊กสัตว์ได้ อืมหวาน
ไม่เอา
หวานจริงอะ
ถ้าอยู่ในยามกินได้ถ้ากินกรอบเราไม่กิน
ขึ้นมุก <laughs> ขึ้นมุกขึ้นคอกันคอเลย
เลย
ไม่เอาอยากจะบอก
อืมไม่เอา มัก
แคบหมึกแคบสดเลย มักปน
โอ้ยเจ้าบอกก่อนนะ
มือมัง
ร้อย
เฮ้ยมังอะ มังเล่น ดึงดี ชุดเก่านะ
ก็น่า
เสื้อเสื้อกับสีขาวพอดี
อยาก มาตามรถนี่ไม่ค่อยเผ็ดนะ
อืม เติมน้ำมา เติมน้ำได้เปล่า ใช้น้ำหมากแบบนี้ กลัวอีกเค็ม ก็เริ่มไม่แป๊ดสดได้ เนื้อปลาชิ้นเติบๆค่ะ ลงไม่กินค่ะ
ไม่มีใครยิงค่ะ <laughs> ยิงแต่ไข่ค่ะ
ไม่ต้องกลัวไก่จิ้งไม่กิน หมากินไปคนเดียวเลย ลวกกินแต่ไข่ เอาแล้วมาบ้าง ร้อยเนื้อปลา
ลูกที่ซ่องแล้วค่ะ กินไข่เค็มไปสิ
ช่วงไว้แล้ว มองไปเลยตามไว้ กินไปเลยค่ะ <laughs> ชอบก็กินไปค่ะไม่ชอบก็ไม่ต้องกิน อืม อืม <laughs> นึกว่าเกี๊ยม
เคี้ยว
อืม
ไอ้เคี้ยวมัน
จับดักกดหน่อยดังหนังกรบวะ
ดังหนังฟุบ
อืม ปุ๊บ ไม่เกียม เสือไปกลางคืนก้อง
อ่านพร้อมๆเลย อ่านแบบนี้ไม่แล้ว
อืม
ดุ่มข้าวแล้ว
เล็บเออ
นานหน้ามันนี่ ลมนานข้าวเลยต้องอ่านแบบแห้งๆอันยาว
อืม ผู้เชี่ยวชาญด้านไก่ทอด อืม ปักนอกไปเลยกินไม่ทัน
หนาวเลยนะ
เอาไปเลย ตามด้วยค่ะ คนเดียวค่ะ <laughs> กินเลยค่ะ ต้มไว้ให้เยอะแยะเลยค่ะสำหรับเธอ
อืม
<laughs> ตา
อืม นี่เลยไม่ต้องไปแหยงใครไม่ต้องจะไปชุบยก ชุบ
อะไรวะจุ๊บ
ชุบอันนี้
เอาเลยนะ
ได้ละเหมือนกันนะ ตกใจอ๋ออะไรแม่ออกมาดำๆอ่ะ
อะไรดำๆแมว อะไรดำๆแมวนี่เอง พบมาโชว์ตัวหน่อยสิ
เดี๋ยวกองแล้วเนาะ
ไม่ไหววงตามแมว เดี๋ยวน้ำด้วยเหรอ
ตอนไหนที่ว่ามีแล้วจะไม่เอา
นั่งในหม้อไม่ทำ
ไม่ไม่ต้องตักเอาแค่นี้ก่อน เส้นต้องกินอะไร ปอบปอบ โปโป
หมดแล้วค่ะ
วันนี้กินจะล่างมาแล้ว
หืม
วันนี้กินจะล่างมาบอกจะกินได้ก่อน
อืมลองกินไข่วะ
เคย
ว่าแขนไส้วะ อ๋อ มีไส้ข้าวค่ะ ไม่รู้ไข่ ไม่ขึ้นเจอแล้วก่อนหลับปิดคลิปก่อน
ดอกอุ่นนะสั่งเชฟ
ตัวเบลอเลยไก่เอ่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 ย แมวแมวตัวใหญ่เหมือนมี่เลยค่ะ อิ่มแล้วค่ะแม่ปูกับลูกจะไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปิดคลิปไป